หมอบอกว่าเราเป็นมะเร็งเต้านมมันเป็นเนื้อร้ายตอนนั้นนะคะซุดซุดเลยคือไม่คิดว่าจะเกิดเกิดขึ้นกับตัวเองอะค่ะซุดหนักมากแล้วก็หมอก็บอกเราว่าโอเคต้องต้องตัดนมทิ้งนะพอลิตินให้ทานค่ะตอนนั้นทานไปได้หนึ่งอาทิตย์ไปหาหมอหมอบอกว่า ทําอะไรมาทําไมแผลถึงแห้งไวจังบอกว่าคุณเป็นบัรลงนะพี่ตกเก้าอี้เลยคิดว่าเออลูกลูกก็ยังเล็กตอนนั้นไอ้คนเล็กก็เพิ่งได้ป .6 คนโตก็จะขึ้นม .4 ห่วงลูกมากเพราะว่าคนเล็กมันร้องไห้เกาะขาเลยบอกว่าแม่พ่อก็ไปคนนึงแล้วแม่ก็ป่าตามพ่อไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงนะนะก็ไม่เหมือนแม่นะเราก็เลยตัดสินใจแบบว่าเข้มแข็งอะอดทนเอา ตอนนั้นพี่ทำงานเป็น QA ก็ไปลางานสวัสดีค่ะพี่ชื่อนางกัญญาลัตมะลุงรัตค่ะอายุ48ปีค่ะพี่เป็นมะเร็งเต้านมระยะ3ค่ะหมอก็นัดให้มาผ่าวันที่9มกรา59ค่ะแล้วก็คือทำการรักษาคีมโม่ายแสงพอดีอฮอร์โมนเราหายหมดหมอเลยสั่งให้อีก4รอบเป็น8รอบค่ะ แล้วก็มาต่อสายแสงที่โรงพยาบาลลูบบรีอีกสาแสงจบแสงวันที่26กันยา59ค่ะแล้วก็หมอก็นัดตรวจทุก3เดือน3เดือนแรกก็ก็ไม่เจออะไรแล้วก็มา6เดือนหเดือนไม่เจอมาปีหนึ่งไม่เจอมาเจอปีที่สองค่ะหมอก็บอกว่าคุณอะมาริงลามไปต่อมน้าเหลืองแล้วก็ลาไส้กระดูก แล้วก็มีลูกแทรกซ้อนจากการีโมถ่ายแสงก็12ลูกค่ะหมอบอกว่าคุณเป็นบะเร็งนะพี่ตกเก้าอี้เลยคิดว่าเออลูกลูกก็ยังเล็กตอนนั้นไอ้คนเล็กก็เพิ่งได้ป .6 คนโตก็จะขึ้นม .4 ห่วงลูกมากเพราะว่าคนเล็กมันร้องไห้เกาะขาเลยบอกว่าแม่พ่อก็ไปคนนึงแล้วแม่แมแก็ปาตามพ่อไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงนา้าก็ไม่เหมือนแม่นะเราก็เลยตัดสินใจแบบว่าเข้มแข็งอะ อดทนเอาตอนนั้นพี่ทำงานเป็น QA ก็ไปลางานโรงงานไม่ให้พี่ลาบอกว่าให้ลาออกเลยพี่ก็ตัดสินใจลาออกลาออกแล้วเราก็มามาที่กรุงเทพหมอบอกว่าคุณมีทั้งรอดแค่2เดือนนะเพราะว่ามะเร็งอ่ะมนลามไปหลายจุดแล้ว พี่หมดทุกอย่างมอไซค์ห้คันบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ทอง10บาทหรือว่าเงินเป็นหนี้เป็นสินแสนสองแสนทีนี้พี่ก็เลยบอกหมอว่าขอปรึกษาลูกชายก่อนก็มาปรึกษาลูกชายแต่ณนะตอนนั้นก็คือเราโทรศัพท์ผิดจะกดไปหาอาแต่เรากดมาเจอพี่ชยามอนแก้วทองในเพจเขาเป็นคนยาลา พี่ก็ตามเขามาเพราะว่าพี่กินทุกอย่างมาแล้วมันไม่ดีขึ้นมันมีแต่แย่ลงตอนพี่กินโพลิตินใหม่ๆพี่ก็เหมือนปวดทุกอย่างเลยแต่พี่ก็ทนพ่อลูกบอกว่ามันหมดหนทางแล้วแม่ไหนๆก็จะตายกินเหอะตัวสุดท้ายเนี่ยเผื่อมันดีขึ้นอะไรเงี้ยพี่เลยตัดสินใจกินลูกก็ทํางานก็เบิกเท่าแก่มั่งยืมเพื่อนมั่งอะไรเงี้ยก็ได้ดีจนทุกวันเนี่ยทุกวันนี้นะพี่ไปตรวจก็ เชื้อมะเร็งไม่มีมีค่าเป็นศูนย์แล้วโรคแทรกซ้อนที่พี่เป็น12โรคก,ก็ดีขึ้นทุกอย่างแต่เราต้องระวังตัวเองในเรื่องการกินอาหารการกินเราต้องต้องปฏิบัติตัวจากเราที่เคยกินของปิ้งของย่างของหมักของดองแล้วก็มาปรับเปลี่ยนตัวเองจากที่ว่าเคยทํางานแล้วไม่เคยมีน้ําลงท้องเลยคือห่วงงานห่วงงานแต่ไม่ห่วงชีวิตตัวเองก็ตอนนี้ก็มากินวันละ4ลิตรก็เหมือนรู้สึกว่ามันดีขึ้นดีขึ้นทุกอย่างคะ่ะ ก็ขอขอบคุณบริษัทแฮปปี้หรือว่าพี่ชยามมอนแก้วทองและสายงานและก็น้องๆในออฟฟิศทุกๆคนที่ให้ความรู้และให้ความสะดวกสบายแก่เราก็ขอขอบคุณค่ะถ้าผลิตภัณฑ์ดีแต่กำลังใจคุณไม่มีก็จู์เปล่าค่ะ